อ่ะไปตั้งแต่แรกเดี๋ยวคุณเปิดให้เอง standby ไม่ต้องทวนดิบนะเอาจริงเลย แต่ถ้าไม่ร้อยก็เอาใหม่ อืม เพราะวันศุกร์แล้ว พร้อมนะ พร้อมนะแต่กูเปิดไม่เป็น กดไงอ่ะ ขอบคุณครับ ขลังตั้งแต่ท่ายืนแล้วยืนก็แข็งแรง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลง จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น เป็นดาวที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นทุกสายตาจ้องมองจะไปไขว่คว้า ชื่นชมตัวฉันไปถึงปลายทางต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ว่าคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยท้อ
ถอย
บอกตัวเอง
บอกใจว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasy
อีกสักรอบแล้วกันยังไม่ยังไม่ร้อยเลยก็รู้อยู่ โดยเฉพาะฝั่งนี้เลย ฝั่งโน้นน่ะเหมือนแบบ แต่ฝั่งนี้แบบ เฮ้ เฮ้อย่างเงี้ย ขอตอนแรกนิดนึงขอตอนแรกตอนที่เป็นขอตอน เอิร์ธไบค์มา ตอนแรกอ่ะ เป็นคนดัง สับวางเหรอ แล้วก็
ตึง
ยัง
เป็นคนดังตึงที่อยู่ใน
หันมาเหมือนเดิม
อ๋อให้อยู่เลยให้อยู่เลย
แต่สอง
อยู่นี่ครับ
สองเออสับวาง เออเป็นมิติ
ตอนนี้ต้องเดินไหมคะหรือว่าหันหลังให้อยู่แล้วก็อยู่กับพี่เลย
สักวันจะเป็น
หันแล้วเดินออกนิดหน่อย แค่ตรงนี้เลยเออหันแล้วเดินออกนิดหน่อยโอเค
อย่างฝันใฝ่
โอเคค่ะ
คราวนี้ ฝั่งนี้ไม่สู้ฝั่งโน้นเลยนะอันนี้พูดจริงๆคือขนาดที่เคแบบ เฮ้ย ฝั่งนี้เป็นไงเฮ้ยยอมก็ได้ เนี่ยเออ อันนี้จริงๆไม่เชื่อถามเดี๋ยวให้คุณชิงดู
ค่ะ
battle ให้มันแบบเออให้มันแบบมั่งดิแบบ อย่างหน่อยให้มันแบบเออแบบว้าว
อย่าเป็นไก่หงอยดิ
นี่ เอ้ามาเงี้ย
เป็นไก่หงอยดิ
นี่นี่
เจอรอบนี้เลย
นี่จัดไปให้เขาหน่อยดิ
กูให้เขาเป็นตัวเองดีแล้ว
อีก
อ่า ดวงตาตั้งแต่แรกแล้วสู้เว้ย เฮ้ยสู้เว้ย
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกินโอ้ จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่
เขามามูดนี้แล้วรอดนะไม่ไม่
ยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่ หันหลังกลับ โอ้
อาจจะลง จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทาง
ไม่ไม่ต้องดูเขา ไม่ต้องดูเขา เวลาดูก็แบบ
ที่เลือกเดิ
อย่าจ๋าเด้โหอ่อน
นสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่
เออ เนี่ยเพื่อนผมนี่ หมอเนี่ยเขาเด็ดเนี่ยคนเนี้ย
จะ ทำให้ได้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ดูผมดูผม
ให้
ดูผม
ไปเป็นดาว
ไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน
ไปถึง
จะเป็นดาวที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาว
ให้
ตาจ้องมองไปไขว่คว้า ให้คนชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็น เป็นดาวที่อยู่ในแสงไฟ ใจ ว่าคนอย่างฉันจะมีฝันของฉันวันจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง สักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
นั่นแหละทำไมต้องบิว เออ
I can't be fantasy. I can't be fantasy.
แม่ เออโอ้โหเบี้ยวแท้ เบี้ยวแท้
เดี๋ยวแท้
เออต้องอยู่ห่างๆหน่อยแล้วเป็นเอื้อมมือเข้ามา
อีกรอบมาพี่หรือว่าพอละ
เอออย่างเงี้ยให้มันเป็นนม
พอแล้ว อย่างนี้
ถ้าใกล้เกินมันจะเป็นข้อศอก
เมื่อกี้กระแทกมือใคร
เดี๋ยวพี่ถามเดี๋ยวครูถามจริงๆว่า รอบเนี้ย ทีมอะไรชื่ออะไรฟ้าลิขิตเหรอ
ลิขิตฟ้า
เออลิขิตฟ้าโอ้ my god อย่างเงี้ยครับรู้สึก รู้สึกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามทีมเราก่อนรู้สึกว่าเขาส่งมากขึ้นป่ะ
ครับ
แล้วรู้สึกว่า เวลาเราส่งเข้าไปแล้วส่งอัดกลับมาเรารู้สึกว่าเอ้ยมาดิเริ่มรู้สึกป่ะ
อืม
เวลาเพลงเดี่ยวก็เป็นแบบนี้ครับ เนี่ย feel battle มันคือแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ต้องมันแค่มองหน้ากันก็พอแล้วแบบอย่าพูดมากพอก่อนพอ
มันคือการสื่อสารอะสื่อสารแล้วส่งความรู้สึกแล้วก็สะท้อนหากัน
พอแล้วอ่ะ เออ แค่นั้นเองไม่ต้องกลัว
รับส่งสะท้อน
เราเราจะตัวเล็กกว่าหรือตัวใหญ่กว่าแต่กูไม่กลัวเว้ย ทำไมอ่ะก็ไม่กลัวเพราะเป็นไงมันไม่ได้ต่อยเราอยู่แล้ว ถูกป่ะไม่ได้โดนทำร้ายอยู่แล้วก็ไม่กลัวไงทำไมเออทำไมอ่ะเก่งกับปากก็พูดไป ทำไมยังไงว่ามา ไม่กลัว
ดูหน้าเคดิ
อะไรอย่างนี้ต้องอย่าอย่าแบบเวลาเขาพูดมาแล้วอย่าแบบ แบบเมื่อกี้ ไม่เห็นต้องบิ้วไม่เห็นต้องให้พวกผมบิ้วเลยคุณทำได้อยู่แล้วสบายอยู่แล้วของมีในตัวอยู่เยอะแยะ นะจ๊ะ
อีกรอบไหมล่ะพี่ชิงแบบไม่ต้องบิวเพราะว่าอย่างรอบแรกที่เห็นเลยอ่ะที่บอกเลยอ่ะเคบอก
อ่ะดิอ่ะ
ขณะที่ไบร์ทไบร์ทไบร์ททำท่าสู้หน้าหน้าไบร์ทเหมือนจะสู้แต่จริงๆแล้วแบบ
อืม แต่ข้างในรู้เลยว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ผมยอมพี่ก็ได้ครับ
เพราะเวลา เห็นไบร์ทตอนที่ครูบอกว่าเฮ้ยอย่าไปมองเขาดิเพราะเวลาแกมองเขาแทนที่เวลามองเขาแล้วมันมันแทนที่จะแบบ มันเป็นแบบ มันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่มองในกระจกครับ
นั่นแหละไม่รู้อะแต่แต่มองเขาแน่นอนอะเละๆแต่ว่าแบบอาการเวลาเวลาเวลามันแบบเดินมันก็แบบเอ้ยเอ้ยแต่เรายืนเวลาแบบเขาเต้นกันแล้วแบบ แบบอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบว่าเสียวเสียว
เออเพราะว่าช่วงที่เราช่วงที่เรายืนเฉยๆนั่นมันเป็นเหมือนเหมือนช่วงชาร์จแบตแล้วเรายังต้อง continue กับความรู้สึกอยู่ว่า ใช้แต่ของไบร์ทเหมือนแบบ
จะไปมองเขาซะงั้นเนี่ยใช่ป่ะ
อะไรกันนะ
เออสวยละสวยละ
แล้วพอมันจะมาบิวทีมันจะลำบากแล้วไงมันไม่มันไม่
ไม่ทันละ
con ทั้งเพลงอ่ะขอให้หนึ่งรอบแบบครูไม่บิวอะไรนั้น
คิดแบบเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินได้ยินผมบ่นอะไรอ่ะคุณเอาอันนั้นอ่ะใส่หัวเลย ช่วยกันส่งแล้วมันก็มัน
ตั้งแต่ standby เลยนะแววตรงแววตาเพราะฝั่งนี้แบบแววเป็นลูกแมวมากแบบ
เออ มันก็มันน่ะไอ้ฝั่งนี้ก็มันฝั่งนี้ก็มัน
ขณะที่ฝั่งโน้น โอ้โห
มวยมันต้องต่อยสวนกันเชือกรองเท้าลูกเดี๋ยวล้ม มวยมันต้องต่อยสวนกันไม่ใช่ต่อย ไม่หนุกเว้ย เออ
โอ้ยรอบสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลย
ยอมอย่ายอม เออที่โกพม่าเกาะขอนไม้เลย
ตัวใหญ่ๆไว้ตัวใหญ่ๆ
เฮ้ย
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
นุ้ย
อาจไม่มี
แม่เอาเลยมาเอา iPad มาถ่ายให้มัน
พรมแดงปูทาง
แต่ฟิลมันได้
อุปสรรค ขวางน้ำมากมายเหลือเกิน
เอาใหม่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 
ไม่ได้ไม่ดีนะดีแล้ว เอา ดีแล้วแต่ว่าเดี๋ยว คือตอนนี้เราพูดแล้วอาจจะจินตนาการภาพได้
เราจะไม่เราจะถ่ายทำหลักฐานใช่ไหม
เออเราจะได้อ๋อเออว่าพอเข้าใจปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ เข้าใจเอง
อืม
ไม่งั้นเราต้องมานั่งพูดกันทุกครั้งอะ
ถ่ายหมดแล้วเนี่ย
แต่มันเจ็บมันจี๊ดแล้ว
พี่พี่ชิงไม่ถนัด
ขอบคุณครับ แหมถือมาอย่างดีเลย
ไม่ถนัดในการถ่าย
คุณพระ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวขอจัดมุมกล้องก่อนนะครับเออ เอาเอาเต็มเลยนะร้อยร้อยเลยนะ
ขอรอยยี่ได้ไหมครับ
โอ้โห
นี่ เชื่อเลยว่าเคร้อยยี่เบอร์ร้อยแปด
เอาเหอะจะเท่าไหร่ก็มาเหอะมา
รั่วไปไหม
จัดมา
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกินโอ้โห แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ได้ยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้
อาจจะลง จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาตั้งใจฟัง จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้องมองไปค่อยคว้าเอามาที่ใจตัวฉันไปถึงปลายสักวันต้องเป็นของเราจะเป็นคนดังที่สักวันต้องมา ใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่ท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasy Academy Fantasy.
ก็ถือว่าไม่เร็ว
ไม่ครบเลย
รอบสองดีกว่าเยอะ
เดี๋ยวให้ดูตอนกินข้าวมาพี่หรือว่าให้ดูเลย
อืม คือเดี๋ยวเดี๋ยวของนุ้ยอ่ะให้เขาดูเลยก็ได้เขาจะได้เข้าใจว่า เนี่ยเป็นแบบไหน ดีแล้วครับแต่รอบสองมันดีกว่า อาจจะด้วยเนื่องจาก ทุกอย่างที่มันเป็นรอบแรกที่เราเข้าใจอ่ะมันจะดีกว่าอยู่แล้วเสมอไม่รู้ทำไมอ่ะในโลกเนี้ยเป็นเหมือนกัน ก็พยายามคีปอารมณ์เมื่อกี้ไว้ดีแล้วมันเหมือนกับ คือเราใช้วิธีแบบจินตนาการในหัวเอาก็ได้ครับว่าแบบสมมติเขาแบบ เดินมามาประจันหน้าแล้วเราอาจจะแบบด้วยที่แบบ ถ้าเราทำโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ดูเคแบบสนุก กับวิกนี้มาก
แววตาเราก็จะไม่ได้คิดอะไรเราอาจจะคิดว่าโอ้อย่าพูดมาก แม่งโคตรเหม็นขี้ฟันเลยเงียบเบาๆก่อนเบาๆก่อน
บาทอ่ะ
แบบโอ๊ยฟังไม่ได้ ไม่ได้เรื่องไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ฟังคิดอย่างเงี้ยในหัวก็ได้ เก่งนะก็ ไม่เก่งหรอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคิดเอาเลยบอกโอ้มาดิ มาดิเก่งจริงก็มาดิอย่างเงี้ยคิดในหัวเลยเออมันไม่จำเป็นต้องเข้าไปปะทะมากก็ได้เพราะอย่างเงี้ยอย่างอย่างแก๊งเนี้ยโอเคอาจจะตัวเล็กด้วยเวลาเข้าไปปะทะเราอาจจะกังวลหรืออะไรหลายๆอย่างไม่ต้องปะทะโอ้ไม่ไม่เป็นไรอ้ออะไรอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่
เอออย่างโอ้ กลัวทำไมเอาไปไปยักย้าย ดีไหมหรือยังไงต่อ
แยกย้าย
ไป ได้มีเวลากัน
เวลาอันน้อยนิด
นี่นี่แบบอ้าปากแล้วก็
ลิขิตฟ้ามา
ใส่หน้าอย่างนี้เลยอ่ะแบบใกล้อย่างนี้เลย
ลิขิตฟ้า
ลิขิตฟ้า